ใกล้แล้วกูได้สี่กูได้แปด
สี่อีนี่
ลงไปเขาตุกเขาตุกเวแม่ดูตุกแป๊ก
ท้องอะไรนะจังได้
แม่ขา
โอ้ยปกครองเหนือปี
หูคองก็เอานะหูคองก็เอา
ไม่ขาด
หักมัน
ได้สองอี
แกกูอะไรนี่
โอ้ยทุกคนนี่ละ
ใส่เห็ดน้ำใหม่มันผีมันไหม
แหละเขาบอกเพลงนะ
สบายดีพี่น้อง ให้กับโจรเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน เล็กน้อยแกงยางพี่น้อง <laughs> เอาเล็กน้อยแกงยางเบิดเวียกพี่น้องเอ้ย เบิดเวียกเบิดงาน
เก่งได้
มาเฮ็ดเฮือนปลาบาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เหมือนมื้อที่สี่แล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้อที่สี่แล้วพี่น้องวันที่สี่แล้ว ยังไม่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย มื้อที่สี่ยังบ่แล้วเลยพี่น้อง ให้ก็จิ้งหน่อง <laughs> ให้ก็โจรพี่น้องเอ้ย ใส่แว่นใส่หยังอีก กันนั่น เวลาตัดกระเบื้องนะพี่น้อง กันเศษกระเบื้องพุ่งเข้าตา พุ่งเข้าตาบ่าวของสายว่านี่ป้าตัวเจ็บขนาดพี่น้องเอ้ย เกือบนอนบ่ได้เบิดคืนเมื่อคืนนี่ มันคัดตามันเจ็บตาพี่น้อง เศษกระเบื้องอันพุ่งเข้าตา มื้อนี้จักได้หลายปานใดแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย จักฮอดซะแหละมาเบิ่งแล้วมาลุ้นนำกันพี่น้อง มืดตึ๊บตื้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ๋อยังบ่ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย หาก็ได้เช้าเดียวมื้อเช้านี่พี่น้อง มันปูยากพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแจ้เหลี่ยมอีกได้นี่ ตีกกเสาได้ได้เจเหลี่ยมอีกพี่น้องเอ้ย เจเหลี่ยมกระเบื้องอีก แผ่นหนึ่งนะมีอยู่สองเหลี่ยม
ใส่ลูกบาศก์
สี่แผ่นก็มีอยู่แปดเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย เพื่อจะเจียได้แปดเหลี่ยมนี่เหย้าตายพี่น้อง จังมือพี่น้องเอ้ย ห้าก็คืบหนาไปอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง คืบหนาอยู่หน่อยหนึ่ง
ก็เหลือเอามือเนาะ
เออเห็นแล้วเห็นบ่อนคนไหวยางแล้ว เสร็จโจรโลด <laughs> เสร็จโจรโลด
สบายดีปะลุง
ยังทำน้อย
สบายดีปะลุง
ฮะ
สบายดีปะลุง
สาลาย
สบายดีปะลุงแม่เว้ย
เบิ้ลปทุมราชบ่นะ
สบายดีปะลุงเว้ย
เบิ้ลปทุมราชหรือเบิ้ลหยังอะนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
ฮะ เบิ้ลน้ำมุงหรือเบิ้ลปทุมราช
ว้าย เฮ้ย
บ่าวคำแหล่บ่น้องประดู
โอ้ย
ยาแล้วบ่าวคำแหล่
ไปไว้
ฮ้อน ฮ้อนคือกันเนาะ เจิดยางนี่ฮ้อนคือกัน พบพ่อกันยามแรงๆพี่น้อง แสงตะเวนกำลังสิตกดิน เบิ่งแล้วคิดถึงบ้านนาเฮา ผู้ใดสิไปทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ใกล้บ้านพี่น้อง แนมเห็น แสงตะเวนแล้วคิดฮอดบ้านเฮาโลด ทางทุ่งนานี่พี่น้อง กำลังสีเหลืองทองอ่ำลามเลย เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่พี่น้องเอ้ย ทางทุ่งนาเพิ่นเลี้ยงงัว แสงตะเวนกำลัง สิลับลาฟ้า เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเฮา <laughs> อ่ะป้าว่าประกวดอีกเลยพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดบ้านเฮาบ่
บ่ได้ปาอันไม่กวดไม่พ้อยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เบิดมือ
แต่เพื่อนงามก็เลย
กวดเบิดมือพี่น้องเอ้ย
บ่ปะ ไม่ค่อย บ่แม่นพี่น้อง ป้าว่าสิยาแนวก็เลยต้องกวด
สิยาแนวบ่
เพราะว่าเอาขี้ฝุ่นออกให้มันเบิดแต่ยาแนวได้
อืม
ก็เลยต้อง
เพิ่นสิยาแนวร่องกระเบื้องพี่น้องเอ้ย ต้องกวดทำความสะอาดซะก่อนได้พี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยคัน คันสั่นขี้ฝุ่นมันสิลงร่องไอ้สร้างแล้วว่า
แม่นพี่น้องเอ้ย ต้องกวดขี้ฝุ่นออกหมดซะก่อนเนาะจังยา มันจังสิงามว่าซั่น
เสาเฮียนได้สองเสามื้อ
ได้สองเสาพี่น้องเอ้ย เสาหน้าม้างพี่น้อง
ทำบ่มากยัน
ติดว่าในหน้าม้าง
ทำบ่มากยันได้สามเนาะ
ม้างเห็ดใหม่ แม่น <laughs> ได้สองเสาพี่น้องเอ้ย กับขะอันพาข้างนะพี่น้อง <laughs> เบิดมือติดเสานี่พี่น้องเอ้ย ยากแท้ๆติดเสานี่
ถ้าถ้าแม่เป็นหัวหน้าคนงานนี่ บ่คุ้มลูกน้องซ้ำ
อืม ผมลูกน้องสั่งเป็นหัวเป็นหัวหน้างานกะ จ่ายลูกน้องก็บ่พอ <laughs> เกินไปพี่น้องเอ้ย
แนวมันงานยากเลย
อืม
ตัดกระเบื้องกระปิดตะปี
ทั้งตัดทั้งเจียอีก เจียเบิดอัน สองด้านแผ่นหนึ่งนะเจียสองด้านพี่น้อง
มันถึงเขาพวกสาวบ่
อืม ป้านี่ยังบ่อยากเจ็บดิพี่น้องเอ้ยนี่ ต้องเจียใส่กันได้นี่พี่น้อง
อืม
เจียใส่กันป้าน่ะยังบ่อยากเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย เจียเบิดนี่
ถือว่างามแล้ว
เบิดสุเหลี่ยมนะยังอ้ากลางปางอยู่พี่น้องเอ้ย
ทำนี่ถือว่างามแล้วค่ะ
ยังบ่อยากเจ็บอยู่ มือสมัครพี่น้องบ่แม่นสร้างดอก แซงพี่น้องเอ้ยแซงบ่แม่นสร้าง <laughs> แซงเฮียนเห็ด <laughs> เจ๊เจ็บเจ๊บ่เจ็บพี่น้อง
อนาคตต่อไปจะได้เป็นนายช่างเขาเจ้า
แซงเฮียนอันเฮียนปูกะโลพี่น้องเอ้ย แซงเฮียนเห็ดฮะกะ ฮะกะเฮียนปูพี่น้องเอ้ยบ่เคยปูจักเทื่อ
มาเจียในหนีเลยเนาะถึงเพิ่นถึงกุ้ม
เจียกกเสาเลยนะ
อืม
เสามันดูนเสาอันหน้าเสาบ่เพียง หน้าเสาไม่เพียงก็เลยเจียอัน เจียหน้าเสา
ไม่ไงเหมือนสินอนในหนีแล้วมื้อแลง
อยู่นี่บ่
เมื่อคืนนี้ละนอนอยู่แจประตู
อืม
ตายตู้เย็นโอ้ย มันบ่ล้มที่นอนกันเด้เพิ่นเลยต้องนอนสะอาด
ตู้ออกมาแล้วบาดนี่ตู้ก็พี่
บ่แล้วเพราะว่าเขายังสิทาสีอยู่มันเลยเห็นบ่ได้
บ่
ก็เลยต้องเก็บไว้ถึงกลางก่อนยังสิทาสีอยู่
อืม เบิดจักกล้องเนาะมื้อนี้ เบิ่งไหลมันก็พี่น้องสองสี่ หกแปดสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสาม สี่
เป็นอะไร
สี่กับแปดกล่อง
คาดว่าสิพ่ออายุเหลืออีกเศร้าสามกล่อง
เจ็ดกล่องปลายพี่น้องเอ้ย รวมทั้งห้องกับประมาณแปดกล่อง แปดเก้ากล่องพี่น้อง วางสิบกล่องอะไรพี่น้องเอ้ย
อืมห้องไพ่จะมาส่งนะสองสามกล่อง
มื้อนี้ได้ประมาณสิบกล่อง กล่องกระเบื้องกะ
อ่ะก็
มื้อละสิบกล่องโอ้ยลุบลุบแปดลุบแปด
ท่านสิผู้หนึ่งสิไปจับมันสิได้
<laughs> ลุบลุบพี่น้องเอ้ยมื้อละสิบกล่อง
มัดสายยางมัดเลยแต่ข้างหลังสองหนาหนึ่งแล้วก็สาม
บ่จบฮอดอัน ค่าลูกน้องซ้ำ
มันสิบ่แตกบ่
มือสิเตะ
บ่จบฮอดค่าลูกน้องซ้ำเฒ่าพอวะ มื้อละสิบกล่อง <laughs>
ใครใคร
ลูกหมูหนึ่งไปใส่ละ
โอ้
ผู้เป็นผู้
เบื้องพู
เจนเป็นตะขา ได้ไล่เติบพี่น้องเอ้ย
ได้จบหัวค่าลูกน้องซ้ำพี่น้องได้สิบกล่องมื้อนี้ประมาณสิบกล่องนี่แหละ
ขอขอบพระคุณอ้ายสร้างกับน้องสร้างหลายๆ <laughs> ที่เหตุให้ ท่านผู้อื่นกับบ่เห็นให้ป้านี่ว่า บ่เห็นให้ป้านี่แบบใดพี่น้อง บ่แม่นว่างานบ่มีคุณภาพใดบ่เห็นให้แบบว่าราคามันถูกนี่แหละ ท่านผู้อื่นก็เอาแพงกว่านี้แหละ
อืม อันนี้กันเองบ่ <laughs> ตามมันประสานหากันนี่แหละเนาะ
กันเอง <laughs>
<laughs>
บัดพี่จะได้เงินข่อยก็สิไปเฮ็ดยาแนวซอยเจ้าอยู่ดอก
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแหละ เฮาสิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ได้มือละขีดสิเมื่อแหละ
แม่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบีได้
สบาย